สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ มีอุปกรณ์ล็อก ชื่อมันเรียกว่า Hermes นะครับ เป็น อุปกรณ์ล็อกลักษณะที่จะมีความพิเศษก็คือ เขาจะมีตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้คือรุ่นเล็กนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ ประมาณ4เซนนะครับ4เซน 4-5 เซนนะครับ ตัวนี้สูงก็จะอยู่ประมาณสัก ราวๆ3เซน นะครับ ใช้ประโยชน์ยังไง อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ Hermes มันจะใช้สำหรับ พวกประตูเหล็กดัดดาดฟ้า นะครับ ดาดฟ้าที่แบบเขาจะเป็นเหล็กดัดที่เป็นกรงไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ตัวรุ่นเนี้ย เวลาใช้งานนะครับ ก็สวมเข้าไปควบตรงที่เหล็กดัดใช่ไหมครับ โดยที่ไม่ต้องไปติดตั้งอะไร นะครับ แล้วก็แค่สวมลงไป นะครับ แล้วก็กดล็อก เห็นไหมครับ เขาจะหนาไหมเหรอ หนานะ เนี่ยความหนาของเขาอะครับ ประมาณ5เซน นะฮะ หนักไหม หนักมาก นะครับ ถ้าเทียบกัน มันสามารถใช้ได้กับประตูเลื่อน ประตูเหล็กเลื่อนหน้าร้านค้าอะไรพวกนี้ครับ เป็นตัวประตูเหล็กเลื่อนแบบรุ่นที่ว่า ไม่หน้าเขาไม่กว้างมากนัก แต่ถ้ารุ่นกว้างก็จะเป็นตัวเนี้ยมันจะขยายมากกว่าหน่อยนะครับ จาก4เซนก็จะกลายเป็นสัก6เป็น8เซนนะครับ แล้วก็10เซน ตัวนี้คือรุ่นเล็ก แล้วก็มีรุ่นกลางก็จะยาวกว่านี้ นะฮะ แล้วก็รุ่นสูงมันก็จะยาวมากกว่านี้ โดยใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือการสวม มันเป็นอุปกรณ์ล็อกที่ ครอบคลุมนะครับ Anticut เฮอร์มีส เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเทียบกันมันก็เหมือนกับถ้าเราใช้โซ่เนาะ มันก็จะมีลอกนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเราใช้เป็นตัวเนี้ย นะฮะมันก็จะง่ายแล้วมันก็จะตัดไม่ได้นะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับกับ Anticut เฮอร์มีส นะครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วเวลาใช้งานนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็แค่เปิดมานะครับ แล้วก็สวมเข้าไปที่อาจจะเป็นประตูเหล็กเลื่อนหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ประกบ แล้วก็กดเข้าไปเลย แค่นี้ครับ เขาก็จะไม่หลุดไปไหนแล้ว ขอบคุณนะครับ กับ Anticut เฮอร์มีส ครับ